ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 29 กันยายน พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ ทางช่องเรานี่บริการส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตร ผมก็รับจัดส่งทั่วประเทศครับ ถ้ามันไกลกันน่าเจียดหรือเอา น้อยตัว ทางผู้ซื้อก็ต้องออกค่ารถ ช่วยทางผู้ขายนะครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ผมก็จะพูดราคาขายเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับเพราะว่าพูดแพงไป ก็ไม่มีคนอยากได้ไปเลี้ยงก็ไม่มีคนโทรมาต่อราคาประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ทีนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษาอีสานท้องถิ่นนะครับถ้าท่านใดฟังไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับยินดีให้คำปรึกษาครับ ครับพี่น้องหันเข้ามาเมืองงัวครับ มองใดจุดใดมีตำหนิผมสิบอกสิก้าวไปเลยครับตัวใดทองก็สิประกันให้นะครับตัวใดรุ่นทองก็สิบอกว่ารุ่นทองครับ เราก็สิ่งที่ผมตระหนักทุกๆคลิป สิ่งที่ทางคอกไม่ได้ถือเป็นตำหนิ ก็มีหนาด่างหางดอก นมติงเชือกกินดังหูแวงแน่เขาบ่ทอกันแน่ เล็บ บ่งามแน่หางหยิกหางงอแน่ครับอันนี้บ่ถือเป็นตำหนินะครับสิ่งที่ทางคอกถือเป็นตำหนิ ก็มี มดลูกทะลักกระดูกซี่โครงสุด ขาถกขาถอนขาหัก บ่สามารถเดินเหินได้สะดวกลิ้นขาด ยำบ่ได้ตาบอดบ่เห็นหงประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ม่วนนั่นก็อย่าไปถือมันครับพี่น้องครับเพราะว่าง่วงก็ถือก็ซอยๆกันไปครับพี่น้องครับอันนี้กับทางข้อก็ถือปฏิบัติมาตั้งแต่เปิดช่องพุ่นแล้วครับพี่น้องครับให้เข้าใจกันตามนี้นะครับ บริหารมาเมืองง่วผมสิบอกราคาขายเลยนะครับพี่น้องครับ นี่มาเมืองชุดที่หนึ่งครับเป็นชุดยกขั้วครับ ประกอบด้วยแม่ลูกเมียง่วลูกแรกแม่สูง125บวกลูกสาวอายุ จะเข้า4 เดือนแม่รุ่นทองนะครับนี่ครับผู้ใด ชื่นชอบง่วร้อยบ่ใหญ่ไทยกายไทยพาไทยพาบามันก็ลองพิจารณามึงอันนี้ตัวน้องสาวเพิ่นน้องสาวตัวนี้ ราคาขายนะครับ 18,500 บาทครับพี่น้องครับ3ตัวนี้ครับ เอาไปเลยครับ 18,500 บาท โอ้พ่อเลี้ยงนะครับเดี๋ยวตัวเมียเหมือนครับ นี่ครับ สวดทรงองค์เอว ได้การอยู่แล้วครับพี่น้อง แม่สาวแม่นั่นก็สิส้นขวบแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ออกมาเมืองหน้าตานะลูก นี่ครับหน้าตาเพิ่น ผ่านไปชุดที่หนึ่งชุดที่สอง เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกตัวที่สองแม่สูง145บวกลบ2ลูกสาวอายุ5 เดือนแม่รุ่นทองนะครับคมนี่ ใหญ่ๆหนาๆครับ นี่ครับใหญ่ๆหนาๆผู้ใดหางัวไทยใหญ่บามันลองพิจารณามั้งครับ ราคาขายนะครับ 18,500 บาทครับพี่น้องครับ ชุดที่สองผ่านไปนะครับ มาเมืองชุดที่สามครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียแม่ท้อง3 เดือนลูกสาวอายุ5 เดือน นี่ตัวแม่เพิ่น ตัวแม่ก็บ่ได้สูงหลายนะครับงัวก็ได้สูง125บวกลบ2งัวได้อ้างได้โพนได้เงาได้ดูกหมู นี่ครับ เดี๋ยวมังตัวลูกสาวครับไป ออกไปชุดนี้เป็นชุด3ตัวครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่น ลูกสาวตัวดำแล้วก็มีตัวผู้บามันตัวแดง4 เดือนนี่ครับ ราคาขายนะครับ เอาไป 19,700 บาทครับพี่น้องครับ3ตัวนะครับชุดที่3นี่ครับ นี่ครับ3ตัว แม่ลูกเมียแม่ทองซื้อ3ได้4 19,700 บาทครับ บัดนี้เมืองชุดที่4ครับพี่น้องครับ เป็นชุดแม่สาว เป็นงวดไทยแหละครับงวดไทยพื้นบ้านลูกผสมเฮ้าทั่วไปครับพี่น้องครับ ลังโตผมก็ให้รุ่นทองลังโตก็เป็นงวดสาวน้อยอยู่ครับสาวส้นขวบ ชุด4ตัว ขายยกในราคาตัวละ 5,500 บาทแต่4ตัวมันก็สิเป็นเงิน อยู่นี่ก็สิเป็นเงินเท่าไรล่ะครับ 22,000 บาทนะครับพี่น้องครับชุดที่4นี่ครับได้งวดสาว4ตัวเลยนี่ตัวที่1เหยียดความสูงก็120บวกไปหา130บวกแล้วครับนี่ตัวที่2นี่ตัวที่3นี่ตัวที่4ตัวแดงนี่ครับพี่น้องครับบ่แยกนะครับขายยกไปเลยตัวละ 5,500 บาทมีทั้งหมด4ตัวครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดให้ถือก็นี่ผ่านก่อนครับ เดี๋ยวเก็บไว้แต่ขายเกี่ยวเขาแล้วก็ได้ครับพี่น้องครับในราคาที่ผมเปิดไปทุกตัวครับเกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวมันก็มีราคาหรอกครับ นี่ครับสนใจชุดใดโทรมาได้ส่วนชุดที่5เป็นงัวผูเขาขุนไปเป็นพอพันธุ์คุ้มงัวไทยได้ คุ้มงัวไทยงัวไทยกลาง จะใส่ไปคุ้มตัวใหญ่ก็นี่เดี๋ยวนี่เสื่องมาได้ครับพี่น้องไปดูไป ผูใจแก่2 ขวบ ไปตัวแดงนี่เอาไป 15,500 บาท ชุดสุดท้ายครับ ขายคว่ำแก่ครับพี่น้องครับ นี่สูง130บวก ได้แก่ได้งัว2 ปีกว่าครับพี่น้องครับ นี่แหละซ้ำนี่แหละไปคุ้มงัวไทยมันจงโค้มหลมันจงหลังบ่หักครับพี่น้อง ท่านได้ชื่นชอบ อันนี้ก็ดีเป็นเมียเป็นไทยกลางพอเป็นไทยไงบามันประมาณนี้แหละครับงัว 15,500 บาท บัดนี้ มาเมืองชุดสุดท้ายครับ เป็นงัวผูเช่นกันตัวนี้ เอาไปคุ้นได้เอาไปเป็นพอคุ้มคอกได้ครับไป ออกไป นี่ ครับ อันนี้สูง135บวกครับพี่น้องครับมีร่องรอยการเป็นลำปีนะตัวนี้เลือดบามันก็จะสูงขึ้นมาเนี่ยครับพี่น้องครับ อันนี้ก็จะ2 ปีกันครับงัวครับสูง135ร่องรอยการเป็นลำปีส่วนมากเอาไปเข่าคุ้นบ่ต้องไปซีเรียสครับเป็นซ้ำน้ำบักจ่าเคียนนี่แหละเอาไป 16,000 บาทครับ นี่ครับขุนได้ เป็นพอคุ้มงัวไทยได้นะครับ คุ้มงัวไทยกลาง เพื่อท่านใด หาพอพันธุ์ที่ราคาบ่แพงครับ ไปคุ้มคอกคุ้มหลักคุ้มฝูง คุ้มฝูงงัวไทย บ่แม่นว่า ผมบอกว่าเป็นพ่อพันธุ์ได้สิมาบุรีช่องผมว่าโอ้ยซ้ำนี่เป็นพ่อพันธุ์บ่แม่นครับ ผู้เพิ่นเงินหน่อย ผู้เพิ่นเลี้ยงงัวไทยจังซี่นี่เพิ่นก็อยากได้ไปคุ้มแหมครับพี่น้องครับอยากได้ไปคุ้มคือว่าบ่เอาพ่อพันธุ์ใหญ่แหมครับ นี่ครับหมายพ่อพันธุ์ความหมายของช่องผมประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับผมบ่ได้แนะนำให้ไปเสื่องรับจ้างเด้บ่ได้แนะนำให้ไปเสื่องงัวไทยใหญ่เด้ครับแนะนำให้ไปเสื่องงัวไทยแบบนี้ครับ นี่ครับสามารถคุ้มได้ครับเนี่ยทางบ้องเหรอเห็นว่าเสื่องเป็นเหรอครับนั่น16,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับอันนี้เสื่องได้แล้วมันทางบ้องครับนั่นเสียคาราดแล้วครับ16,000 บาทเอาไปเสื่องได้เลย สำหรับที่นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ